สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้อยู่กับผมครับเชฟต้นอีสานพลัดถิ่น อยู่กับผมคือเก่าเนาะ วันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม จะพาไปเบิ่งไอ้จะพาพี่น้องไปเบิ่งไอ้นั่นเนาะไปเบิ่งไอ้ สวนกล้วยสวนใหม่ที่เชฟต้นกับนายจ้างแล้วก็หมู่ กำลังจะขึ้นเนาะครับกำลังจะขึ้นไวๆ แต่ว่าเชฟต้นได้ไป นายจ้างได้พาไปเฮ็ด ไปวัดที่ไปวัดไอ้ระยะห่างของต้นเสาของการวางหินแล้วก็การวางเสาเนาะครับการจะตั้งเสาขึ้นแล้วขึงสลิงนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเชฟต้นจะพาไปเบิ่งครับผมว่า ระยะห่างเท่าใดนั่นนี่เท่าใดเนาะแต่ว่าภายในคลิปเชฟต้นอาจจะบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าหลายครับผม แทบแทบบ่ได้เว้าเลยครับบ่ได้เว้าเลยล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่กับนายจ้างเนาะเฮ็ดงานอยู่กับนายจ้างเนาะเราจะจะไปจับกล้องแพนไว้ หลายแพนไว้แล้วก็เว้าไปนี่ก็บ่ได้เนาะครับเพราะว่าเราเฮ็ดงานนำกันกับนายจ้างเนาะนายจ้างก็เฮ็ดงานนำจั่งซี้เนาะครับ ก็ต้องเกรงใจเขาจักหน่อยเนาะการที่จะใช้ อุปกรณ์สื่อสารอิหยังก็แล้วแต่นะครับผม ก็ ธรรมดาก็ต้อง ให้ไอ้เกรงใจเขาเนาะครับพี่น้อง แต่เดี๋ยวเชฟต้นสิพาไปเบิ่งเนาะแต่ว่าก่อนจะไปเบิ่งก็ ก่อนจะไปเบิ่งนะครับเดี๋ยว เชฟต้นจะบอกระยะห่าง ของต้นเสานะครับของเสาแต่ละต้นว่าห่างเท่าใดเท่าใดเนาะครับ ถ้าเป็นแนวเนาะแนวยาวนะครับลายยาวตาม เนื้อที่ของไร่ของไร่เราเนาะของไอ้สวนเนาะครับ มันจะเอาห่างอยู่ประมาณใน สิบสามเมตรครับผม สิบสามเมตรเนาะ ระระยะห่างสิบสามเมตรห้าสิบถึงสิบสี่เมตรครับพี่น้อง แล้วก็ไอ้ระยะห่างจากความกว้างครับผม ความกว้างกับความยาวเนาะความยาวนี่ห่างประมาณสิบสามเมตรห้าสิบแล้วความกว้างที่เสาแต่ละต้นสิห่างกันอยู่ประมาณ เกือบห้าเมตรหรือหกเมตรครับพี่น้องตามไอ้ ตามความกว้างของไอ้ ของร่องเนาะครับของร่องดินที่ว่าเขาขึ้นไอ้เตรียมไว้นะครับพี่น้อง แล้วก็วางหินแต่ละต้นวางหินแต่ละก้อนแล้วก็เสาแต่ละต้นวางแบบใดแบบใดเดี๋ยวเชฟต้นจะพาไปเบิ่งครับแต่ว่าคลิปนี้ คลิปนี้เชฟต้นถ่ายยาวเลยครับแต่ว่าเชฟเชฟต้นจะบ่ตัดเนาะเชฟต้นจะจะบ่ตัดเนาะครับจะบ่ได้จะบ่ตัดส่วนใดทิ้งเลยเนาะคือจะให้เบิ่งแบบ ตามกันไปเบิ่งเหมือนมาเฮ็ดนำกันเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งยาวๆไปจนแบบจนตั้งแต่ต้นจนว่า มุงผ้าคลุมผ้าข้างบนเสร็จเนาะครับ จนว่าปลูกกล้วยจนว่าเฮ็ดหยังเสร็จเรียบร้อยเลยเชฟต้นจะพาไปเบิ่งแบบนั้นเลยครับ เราจะบ่มีการตัดการหยังเลยเนาะจะเหมือนกับ เหมือนกับพี่น้องได้มาเฮ็ดกับเชฟต้นเองเลยนะครับเดี๋ยวเชฟต้นจะพาไปเฮ็ดเฮ็ดแบบนั้นเนาะครับ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง ลวดสลิงสลิงก็มาแล้วครับ สลิงก็มาแล้วเนาะครับพี่น้อง สลิงก็มาแล้วเนาะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น สลิงไอ้ตัวนี้ก็จะไปคล้องอยู่เสาเนาะครับพี่น้อง อยู่หัวเสาครับผม อยู่หัวเสาเนาะ ตัวนี้เนาะ จะเป็นคล้องอยู่หัวเสา ม้วนเป็นม้วนม้วนม้วนใหญ่ๆแบบนี้ก็จะโยงยาวเนาะครับ ไว้ถ้ายึดเสา ให้ให้แข็งแรงนะครับผม นี่ครับ นี่ก็เป็นอยู่หัวเสาเบิดเลยครับผมพี่น้อง ให้นี่ครับ ชุดนี้เนาะ เดี๋ยวเวลาไปดึงต้นเสาขึงต้นเสาแบบใด เฮ็ดแบบใดก็เดี๋ยวพี่น้องจะได้เห็นครับว่าเฮ็ดแบบใดเนาะ เชฟต้นก็จะลงคลิปให้เบิ่งพี่น้อง ย้ำครับย้ำพี่น้องย้ำคลิปนี้เชฟต้นจะบ่ตัดจักหน่อยเลยครับ จะให้พี่น้องเบิ่งแบบเบิ่งไปเรื่อยๆแบบ แบบว่า พี่น้องได้มาเฮ็ดกับเชฟต้นเลยอะครับพี่น้อง เหมือนกับพี่น้องอยู่ใน คลิปแล้วก็อยู่ในที่ทำงานจริงกับเชฟต้นเลยเนาะ เชฟต้นจะเฮ็ดแบบนั้นเลยครับผม เชฟต้นจะลงคลิปไปแบบนั้นเลยบ่ตัดบ่ต่ออิหยังทั้งสิ้นครับ คือจะลงให้แบบเต็มๆไปเลยครับ ตั้งแต่ต้นจน ปลูกกล้วยจนแล้วกล้วยเนาะครับ จนปลูกกล้วยเสร็จแล้วก็คลุมผ้าสแลมเสร็จเนาะครับพี่น้อง จะให้พี่น้องเบิ่งแบบนั้นเลยครับ โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งไอ้ว่าเตรียมไอ้จะขึ้นสวนกล้วยสวนใหม่เนาะ เดี๋ยวเชฟต้นจะพามาเบิ่งนี่ครับ นี่เป็นเสาครับผม เสาเหล็กเนาะพี่น้อง เสาเหล็กครับ เสาเหล็กจะมีเสา เสาใหญ่อยู่ห้าเสาเนาะ เสาใหญ่ห้าเสาครับ เสาใหญ่ห้าต้นครับผม แต่เสาพวกน้อยๆนี่ก็ประมาณ ไอ้ สามร้อยกว่าต้นครับผม สามร้อยสี่ร้อยกว่าต้นเนาะ ประมาณนี้ครับ นี่ครับที่ว่าเชฟต้นว่าเชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับ ไอ้บางเจ้า บางเจ้าบางผู้รับเหมาเขาเจาะรูแล้วเอาน็อต เอาน็อตไว้ถ้ายึดสลิงเอาครับเนาะครับ แต่ว่านายจ้างเชฟต้นจะเชื่อมเหล็กครับผม นี่ จะดัดเหล็กมามาเชื่อมเอาแล้วก็สลิงอาจจะพาดไปแบบนี้ครับ แล้วเอาน็อตน็อตตัวยูเนาะเอามาเคาะมายึดไว้จั่งซี้ครับ เอามายึดไว้มันจะมีน็อตตัวยูอีกอยู่ครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเชฟต้นจะเอาให้เบิ่งเนาะ ว่าน็อตตัวยูเป็นแบบใดนะครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง จะแบบนี้เนาะ จะเป็นแบบนี้ครับผม จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เวลานั้นก็นี่ครับ เวลานั้นก็เอาจะ ครอบสลิงไว้แล้วก็ตัวนี้ก็จะมายึดไว้จั่งซี้เลยนะครับ พี่น้อง จะ จะมีจะมีแค่สองเส้นหนึ่งครับ จะมีสองเส้นนะ อันนี้เป็นเส้นบนสุดครับ ไว้ถ้ายึดผ้ารีเซ็ต ไว้ถ้ายึดผ้ารีเซ็ตแบบนั้นครับผม ไว้ถ้าใส่ผ้าสแลมเนาะ บ้านเราเอิ้นผ้าสแลมเนาะ ผ้ามุ้งอิหยังประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเชฟต้นจะกลับกล้องหน้าให้เบิ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ครับพี่น้อง สีเนาะ ท่อ ท่อเหล็กท่อนี่ผมเชฟต้นบ่แน่ใจเนาะว่าท่อจักนิ้วเนาะ ที่จะจะเป็น ท่อ จักนิ้วบ่รู้ครับ มันมีสามขนาดเนาะท่อเนาะพี่น้อง นี่ไอ้นี่ก็เป็นนี่เป็นท่ออีกขนาดหนึ่งเนาะ เป็นเสาเสาข้างนอกครับผม เสารอบนอก นี่เป็นเสาภายใน ภายในสวนเนาะน้อยๆขนาดนี้เนาะ แต่ว่าเชฟต้นบ่รู้ว่าไอ้ เท่าใดเนาะครับ ไปจักหุนเนาะครับ จักหุนท่อจัก นิ้วนะ เชฟต้นบ่รู้นะครับ จำบ่ค่อยได้ครับนายจ้างมันก็บอกอยู่แต่เชฟต้นจำบ่ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งท่อใหญ่อีก นี่ครับท่อท่อใหญ่เนาะครับท่อใหญ่ท่อนี้น่าจะ ห้านิ้วหกนิ้วเนาะพี่น้อง นี่ครับ หรือ จักนิ้ววะเชฟต้นบ่รู้นะครับพี่น้อง นี่ก็ไว้ถ้า ยึดสลิงเนาะสลิงครอบเสาไว้เลย ไว้ยึดไว้ดึงไปหาไอ้สมอเนาะครับพี่น้อง นี่เสาใหญ่ก็อยู่อยู่ประมาณอยู่มุมสวนครับ มีอยู่สี่เอ้ยมีอยู่ห้าต้นเนาะครับ เสาใหญ่นี่มีห้าต้นมุมมุมสวนเนาะครับ ตามมุมของไอ้สวนของ ที่เราเนาะ แล้วก็ สายยางครับพี่น้อง สายยางหรือบ้านนี้เขาเอิ้นชิโน่เนาะ ท่อชิโน่ชิชิโน่พลาสติกนะครับ สายยางครับผม สายยางน้ำท่อน้ำเนาะครับ สั่งมาหลายแท้บุนี่ผมก็ นี่มีอยู่สามมีอยู่หกม้วนครับพี่น้อง มีหกม้วนเนาะ หกมัด โอ้เจ็ดมัดครับเจ็ดมัดมีเจ็ดมัด ครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ ตอนวัดที่วัดหยังอยู่ในสวนเลยนะครับไอ้ ตอนนั้นจะไปกับนายจ้างครับ ผมไปกับลูกชายนายจ้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเชฟต้นจะพาไปเบิ่งครับผมว่าเฮ็ดแบบใดครับผม อ่าไปเบิ่งกันเลยครับผม เดี๋ยวเด้อ อันนี้บ่แม่นหยังเนาะครับอันนี้เป็นแท่นวางปุ๋ยนะครับพี่น้อง นี่เป็นแท่นใส่ถังปุ๋ยเนาะถังไอ้น้ำปุ๋ยเนาะครับ ทางนั้นก็จะเป็นไอ้ แผงควบคุมนะครับไว้จะปล่อยน้ำปล่อยหยังครับผม พอแล้ว
תביא רגע פלס, זה טוב?
อยู่กับนายจ้างอยู่กับนายจ้าง
אחר כך לא בעיה, לא. בסדר? מה אתה רוצה?
เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ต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 
โอ๊ตโอ๊ต โอ๊ต
ประมาณไหน
มันเอาคาเนี่ย
โอ๊ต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  เร็ว
זהו רגע.
เดี๋ยว
זה לא בעיה.
โอ๊ต
เอานั่นเนี่ยเอาอะไร
ทางนี้สูงหน่อย
ต้องใส่ฟัง
ว่าทางนี้มันสูง
มันไม่มีดินไหม
มันต้องเฮ็ดออกแล้ว
בסדר, מאה, מאתיים. עכשיו מספיק, מספיק. מתי אני אביא דשא? שים הכל טרקטור, תביא טרקטור פה ביה. שים הכל למעלה.
เสไอ้เสไปตูนนะคน
מה? כן, פה בטון. פה, שם, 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 חמש.
คุณแล้วท่าน
רגע, רגע. אוקיי, פה שם. כן, פה. זה זה ככה? פה רגע, זה בחוץ. שם. זהו. רגע, פה בוא. רגע, זהירות צינור. אוקיי.
שים בפנים, שים בפנים. תחזיק זה טוב, לא בחוץ.
เซเซเด้อ แซดแซด